ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ The Song Cook รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง ส่วนวันนี้เรายังอยู่กับน้องนิกกี้ณฉัตรเขาจะส่งเมนูโปรดของเขาให้กับใคร ไปชมกันเลยครับ
ยังกลับมาอยู่กับนิกกี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเสนอเมนูบุฟเฟ่หมูกระทะไป วันนี้ครับผมจะเปรียบเพลงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูครับ ผมเปรียบเพลงรักคำโตๆเป็นเมนูไข่เจียวหมูสับครับ
แล้วทำไมถึงต้องเลือกเมนูข้าวไข่เจียวหมูสับเป็นเมนูรักคำโตๆล่ะครับ
เสียงของพี่เบนชลาทิศนะครับ นุ่มมากครับ เปรียบเสมือนกับไข่ครับ ที่เราแบบเอาไปทอดไข่เจียวครับ แล้วมันจะฟูแล้วมันจะนุ่มมากๆครับ แล้วเสียงพี่ลุลานเนี่ยเปรียบเสมือนหมูสับครับ
แล้วคนพิเศษคนนี้ที่น้องนิกกี้จะส่งมอบเมนูรักคำโตๆให้เป็นใครกันล่ะครับ
ผมจะขอมอบเมนูนี้ครับ รักคำโตๆไข่เจียวหมูสับครับ ให้กับพี่ชายสุดที่รักของผมครับดีเจพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ครับ เพราะว่าทุกบ้านเนี่ยผมกล้าฟันธงเลยครับ8บ้านจาก10บ้านเนี่ยต้องกินเมนูไข่เจียวหมูสับครับ
เรื่องราวของน้องนิกกี้หนุ่มขี้เล่นของเราฟังแล้วก็มีความสุขซะเหลือเกิน แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยล้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
เราใช้แหวนเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นคู่ชีวิตกัน แต่ความใส่ใจในมื้ออาหาร คือการบอกว่าเราคือคู่ที่จะดูแลกันตลอดไป SPO Process จาก SPO
ได้ยินไหมรักคำโตโต
สวัสดีครับชิน ชินวุฒินะครับผมอยู่กับชินอีกแล้วนะครับกับช่วงอร่อยร้อยร้านกับ betagro นะครับซึ่งวันนี้ครับชินพามาชิมนะฮะร้านนี้เลยนะครับร้านที่เป็นไทวันนี้ชาบูครับสไตล์ไต้หวันนั่นเองนะฮะร้านมีชื่อว่าฟูฟูเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไป
คุณพุทธบูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับชินนะครับเดี๋ยวพี่ช่วยจัดเมนูอร่อยอร่อยให้ผมเลย
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งรอครับ
ได้ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อาหารก็มาอยู่ข้างหน้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะรับประทานมันยังอร่อยนะครับก็ต้องแนะนำให้รู้จักคนนี้ก่อนนะครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เอคือเจ้าของร้านฟู่ฟู่นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปทำไมถึงตัดสินใจทำร้านเป็นไทวันนี้ชาบู
จริงๆเริ่มต้นคือทั้งแก๊งเนี่ยไปไต้หวันกันหมดเลย
อืม
แล้วก็ไปทานอาหารไต้หวัน แล้วก็สะดุดที่บุฟเฟ่ชาบูของไต้หวัน
อืม อืมอืมอืมวันนี้มีอาหารเยอะมากเลยแต่ผมขออนุญาตถามงี้ก่อนดีกว่าอ่ะทีละอันแต่ผมอยากเริ่มที่ซุปก่อนมีซุปกี่แบบ
อ่ะ ซุปเรามี6แบบ
อืม
อ่ะก็จะมีซุปเผ็ดแล้วก็ซุปที่เป็นซุปใส
ครับ
ซุปเผ็ดก็จะเป็นหม่าล่าที่เป็น signature ของเราก็คือตัวนี้ค่ะ
อืม ก็คืออันนี้เลยตัวนี้เลย signature นี่คือ
หมูสันนอกค่ะซึ่ง
เคล็ดลับของมันคืออะไร
เราใช้หมูbetagro ที่เป็นหมูอนามัยจะนุ่มแล้วก็เขาไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงแล้วไม่มีสารปฏิชีวนะด้วย
ครับ อืม อืม ก็คือ clean
คลีน
ทุกอย่างคือ clean เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมสังเกตด้วยคือมันไม่ค่อยเยอะ
ใช่ก็คนที่เขากิน healthy food หรืออะไรอย่างนี้เขาจะทานอันนี้ได้สบายเลยไม่ติดมัน
อืม ใช่เพราะว่าแบบเวลาบางทีเราทานหมูเราไม่อยากให้มีมันเยอะและวันนี้ครับหมูสันนอกที่นี่มีโปรโมชั่น ร้านฟู่ฟู่เนี่ยร่วมกับ betagro ด้วย 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นครับแล้วสั่งหมูสันนอก
หมูสันนอก
จะได้ที่ของที่ระลึกครับนั่นก็คือไม้ตีไข่นี่โปรโมชั่นตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบมากินกันเยอะๆนะฮะเพราะของมีจำกัดด้วยนะครับผมบอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยพี่เอครับ
ค่ะ
เราจะมากินที่ร้านนี้เราติดตามที่ไหนได้บ้าง
เบอร์โทรศัพท์นะคะสาขาอารี
ครับ
ก็จะเป็น 02 617 0992
ครับพี่เอครับวันนี้ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์จาก betagro มามอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับครั้งต่อไปอร่อยร้อยล้านกับ betagro จะพาไปไหนรับรองเด็ดไม่แพ้ครั้งนี้แน่นอนนะครับครั้งหน้าเจอกันครั้งนี้ขออนุญาตนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วต้องเปิดหม้อก่อนใช่ไหม
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
นามสกุลคือสิ่งที่บอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน แต่ความใส่ใจในมื้ออาหาร คือสิ่งที่บอกว่าเราจะดูแลกันอย่างอบอุ่นตลอดไป SPO Process จาก SPO
ได้ยินไหมรักคำโตโต